จะไปไหมคะ ไปไหมคะ ขึ้นบันไดไหมลูก ขึ้นบันไดไหมคะ
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาส
เอาไหิมเอาไหม
เธอก็มาส
ไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยิ
หมิวเล่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอย่าไปละ
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาเลย
หมิว
อุ้ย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 
ถ้าอยากเล่นเธอก็มาเลย ยิ้มใส่ยิ้มใส่เมื่อกี้เขายิ้มเมื่อกี้เขายิ้มยิ้ม
ล่ะโอเคโอเคโอเค
อ่ะถอยหลัง
ถอยหลังอีกแล้ว
อ่ะถอยหลัง
ทำไมอ่ะ
อ่ะถอยหลัง
อันนี้ไม่มีด่านเหรอ
มาเล่นกันดีกว่า
อ่ะเดิน
ฮะ
ไม่มีด่าน
หน้าอ่ะ
มีเปิดเพลงตรงนี้ อะไรอะไรอะไร
เป็นกระรอก
เป็นกระลอก
เนี่ย
นั่นข้างหน้าสีเหลืองๆอ่ะ
คานค่ะคานไปนะคะ
ข้างหน้าค่ะ สวิตช์ค่ะ นี่ไง ตรงกลาง
อุ้ย ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาสิ
9 เดือนแล้วครับ
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาส่
ใช
ิ
วันนี้อยู่กับเข็มจีราค่ะ เข็มจีราไปงานกับพี่เปา วันนี้มีไลอันด้วยนะ ไลอัน
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาเลย
ไปที่ลาดกระบังค่ะ
อ้าวเหย
แล้วสรุปเธอจะถึงชั้นกี่โมง
ฮะ
เธอจะถึงชั้นกี่โมงคะ
<laughs> หน้าสองหลังสาม
ขาน
เอา
ไปไป
เขาเต้นเขาเต้น
คานมาสิคะลูกมา
ติงติงเดเดเดติงติงเดเดเดติงติงเดเดเดติงติงอ้าวติงติง
ตึ้ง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  โอ๊ย
ติงติง เออ
เออโอเค ได้ ตกลง ที่พูดมาก็มีเหตุผล
ติงติงติง ติงติงติง
เร็วๆธนาคารมากี่โมงคะเราจะถึงกี่โมง
ติงติง ติงติง ถึงกี่โมงลูก
คานไปยัง
กำลังใช้พลังอยู่
คานไปยัง ยังไง
ไปไหนคะ
มาค่ะ
ไปทางไหนดีคะ
<laughs> ไม่ไปละไม่ไปละ
ไป
เปลี่ยนใจไม่ไปละ
อุ้ยอะไรอะสนุกจังเลย
เอ๊ะ ไปดีกว่า
สนุกสนุกสนุกจังเลย คือคานถึงไหมเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
แต่ขนมตูดเขา มาชี
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
นี่มา
อ๋อจ้ะ
เออเหรอ ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
โอเครู้เรื่อง ได้ มา
<laughs>
ได้เลยจัดไป
อืม
ไม่ได้เลย นี่ มาตรงนี้
อืม
มานี่จี
เขาคุยว่าอะไร เขาคุยว่าอะไร
เออโอเค ได้เออนั่นแหละใช่ถูกต้อง เขาบอกว่า น้ำหมิวสวยเดี๋ยวจะเดินมา
ไปไหนไปหาน้ำหมิวหรือใคร
ไปแล้วไปแล้ว
เออไปได้แล้วไป
ดีคะ
มาเร็ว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 
ได้แล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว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 
กำลังรวบรวมความกล้า
โอ้ไปแล้วไปแล้ว นะไปใกล้หมิวดีไหมนะ
แล้วดูทำดิดูทำดิ
ติงตะดะดึงติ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 ง
ไปเร็วเร็ว โอ้ยน้องเล่นสนุกจังเลยลูก
โอ้ยถอยหลังอีกแล้ว ดูวิกเตอร์ดิดูวิกเตอร์ดิ
เฮ้ยเจอก็ลุ้นกันเนาะ
วิกเตอร์ลุ้น
ไป
ก็ลุ้นกันเนาะ
ไปข้างหน้าค่ะ
มาเร็วนี่
เร็ว
เราไปกินขนมจีนกันไหม
อยู่นี่
โอ๊ย
ตาเอ๋
หิวอ่ะ
ที่ไหน
เนี่ย สั่งมาเนี่ย
สั่งมาแล้วเหรอ
สั่งมาแล้วกินไหม
ยามเหรอคะ
เอ้
โอ
ยเออ
โอเคค่ะ ไปค่ะ เออใช่ค่ะ
ใช่เหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอะไร
ทำหน้า
อ๋อ เอาเหรอ มันทำไมคะ
เอ้ย
ดูทำตาดูทำตา
ยิ้มหวานได้พ่อ
อันแน่
พ่นพ่นใส่พ่นน้ำลาย
อันแน่
ค่อยๆไปหาค่อยๆไปหาของเล่นป่ะ
มา
เร็ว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 หมิวเล่นของเล่นแล้วนะ
โอ้ยสนุกจังเลยเว้ยไม่มีใครเล่นด้วยเลยเว้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยนี่เปิดได้ด้วยเนี่ย
ไปไม่ถึง ไปไม่ถึง
อะ
นะ
จึงจึงตะดะดะจึงจึงตะดะดะจึงจึง
เอ้ ยนอนอย่างเดียว ยอมให้นอนเอง
จึงจึง
อ่ะไปแล้วเนี่ย
หน้าสองหลังสาม
เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
โอ้จะยืนแล้วจะยืนแล้ว เขาอยากยืน
ไปแล้ว
อุ้ย
นอนนอนไป
บายบาย
ไปสิไปสิ
ฮัลโหล บาย
นอน
นอนรองเท้าพอดี
บาย
นอนรองเท้าพอดี
บายบายฮัลโหล
นอนแล้วดีแล้วนอน นอนนอน
เอ้ยเดี๋ยวนี่อยู่ไหนวะเนี่ยจะได้เล่นไหมเนี่ย
เอ๊ะ เร็ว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 
ไหน
นอนแล้ว
ให้ใกล้ๆนิดนึง
ไป
ให้ใกล้ๆนิดนึงอ่ะ มา มา อ้าว
ไม่ไปละ
นี่อ่ะมาขยับอันนี้ขยับไป
กลับ
ไป
บอลโนกลับ
ว้า ไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจไม่ต้อง
ตกใจ โอ
ถ้า
โอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องตกใจค่ะถ้าตกใจเขาจะตกใจด้วยเนาะใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
โอเคโอเค
เยี่ยม
ไม่มีอะไรเลย
มาแล้วแต่ดีมาเล่นนี่มา
เยี่ยมเลยครับ
อ้าวหันหลังให้เลย
โน่นหันหน้าไปโน่น
นี่ อ่ะเล่นเล่นเล่น
ไหนคะไหนคะ
นี่หนูโชว์ตัวค่ะหนูโชว์ตัว
นี่นี่เล่นเล่นเล่น
ตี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 โอ้
นี่ตัวนี้นี่
เล่น
ตึ๊ดตึ๊ด ปิงดีๆค่ะปิงดีๆค่ะ
อันไหนแสนดีชอบเล่นอันไหน
อันนี้อันนี้กัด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 
เปิดประตูจะเอใช่ไหม
แต่
9 เดือนละค่ะ
กันนี่กันนี่
แสนดี9 เดือนละค่ะพี่พี่
อืม
ฮะ
ยืน
ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะ
กลัวนะสอดเหรอ
ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะลูก ยิ้มหวานยังไงคะ
เดี๋ยว
อ๋อแสนดีจะดื้อ
นี่
ซ่า
เออเหรอเออเหรอมาขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
ซ่า
มันเป็นอย่างนี้นี่
หมดแรง
นี่เรามุดอุโมงค์ไหมมุด
ทำไงล่ะเธอ
FC สวัสดีขอบคุณค่ะอุ้ยมีอุโมงค์ใหม่ด้วยนะเนี่ย
อุโมงค์ มุดอุโมงค์นี่ อุโมงค์ใหม่มุดอุโมงค์ไหม
ใช่ไหม
มุดอุโมงค์มุดอุโมงค์
เอ้ยยิ้มหวานยิ้มหวาน
ไม่ยืน
จ้า จ้า
โอ้โห ใครคะ ลุงป๋องแล้วลุงป๋องใช่ไหม ลุงป๋อง
จำได้ไหมคะ
จำได้ไหม
โอ้โหยืนละยืนละยืนละโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องกินข้าวยังไงน้องกินข้าวยังไง
น้องกินซุป
ป้อน ก็ทั้งป้อนทั้งหยิบเลยค่ะ
ไปไปหาลุงสอนค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะป้อน
หาลุงสอนเลย
น้องกินข้าวเอง
หาลุงสอนเลย
ไป
<laughs> น้องกินข้าวเอง
น้องกินเอง
บ๊ายบาย
มีป้อนด้วยแล้วก็มีให้หยิบด้วย
ไปหาพี่เตอร์
โอ้ย
เอาแม่
ไปหาพี่เตอร์ค่ะ ไปหาพี่เตอร์
น้อง 9 เดือนแล้วครับ
อะจกตูด แขวก นี่ปีนนี่
ของพ่อของพ่อแล้วปีนหาพ่อเร็ว
ใส่นี่แล้ว นี่ปีนหาไหม
ปีนหาพ่อเร็ว
นี่ตรงนี้ปีนไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไป
อันนี้ก็ชอบเกาะค่ะเกาะตามคอกต่อเกาะตามอะไร
ขึ้นไปเลย เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไป
ไปหา ชอบมันอีสัน
อ่ะพ่อเรียกเร็ว พ่อเรียกเร็ว
ดี
นี่
โอ้
เรียกไปดิวิธีการเรียกลูก
อันนี้
นี่
เรียกมันวิกเตอร์
ไปดิขึ้นมา
ดูหน้าพี่วิกเตอร์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พยายามจะยืนพยายามจะยืนพยายามจะยืน
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวไปหาพ่อเร็ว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 
เฮ้ย
เอาเร็ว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 
ขึ้นมา
โอ้พ่นด้วยโอ้เก่งมากเลย
ขึ้นมาสิ
ขาขา
โอ้โหค่ะ
ขาติดกับพ่อมันติดอะไรไม่รู้อ่ะ
ขาไม่กล้าดันขา
ติด จับหน่อยนะ
อ่ะ
โอเค
เออ เออ
บาย
เก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลย
โอ้ยดีดู
คึกคืนใช่
เดินหน้าเดินหน้าสองถอยหลังสาม
คึกคัก แต่ตอนนี้อยากกินขนมจีนมากเลยไปกินได้ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวพี่เกดไม่ให้
อะ
จะกินเลยใช่ไหม
โอเคพี่ออมเล่นเกาหลานก็ได้ค่ะฝากไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหว
ไหนคะเก่งมากมากค่ะ
โอ้ยพ่นน้ำลายโอ้โหพ่นน้ำลายมาปล่อยยาพิษ
ไม่มีอีกสักคน
ปล่อยยาพิษ
เก้าค่ะเก้าขา
เดี๋ยวกันเดี๋ยวดูกันค่ะ
เก้าขาเก้าขา
อุ้ย
เพิ่งจะผ่านพ้น
เหมือนมาริโอ
<laughs>
ไปทำไม
ช่วงเขาเรียกว่ามัน
เหมือนมาริโอ เออ
ต่อเนื่องนะติดไป
เออ
<coughs> แอนแน่
ไอปลอม
แกล้งไอปลอมมาก
ไอปลอม
อะไรติดแก้มนะไปกินอะไรมา
ปลอมมาก
กินอะไรมาติดแก้ม
ไอ้คอนทัวร์
เออถั่ว <laughs> แม่ให้กินค่ะ ถั่วติดแก้วเหรอ
เมื่อกี้เขาพ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเสียงทุกคนหน่อย
น้ำลายอ่ะ
เดี๋ยวสิ
ค่ะยกมือเลยค่ะ ฮะ
โอ้ต้องเอาผ้าเปียกแล้ว
เป็นกาเดียน
อ่ะไปลงไปคานลงไป
เอาเปลี่ยนไหมเถอะ
เลวิโอ
คานลงไปคานลงไป
จ้า
ถ้าเอาผ้าเปียกเอาผ้านี้ไม่ไหว
ฮะไม่ได้เอาผ้าเปียกอ่ะ
เปียก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เฮ้ยทานแล้วมาเลย
อุ้ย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 
ทานแล้วมา
ลง
ถลายลงมาเลยถลายลงมาเลย
เลย
<laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะ
พ่อจับไป ลงไปดู
อุ้ย
โอเคค่ะ
คาคามาส
ได้ป่ะ
ิ
ได้ค่ะเปียก
ได้กันได้
นะ
ได้ค่ะได้
ได้ปะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
วิกเตอร์
เออ
วิกเตอร์
เออไปเลย
โอ้ย เล่นอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เออท่านี้แหละ
อุ้ย อุ้ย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 
ทำไมพ่อชอบทำให้หนูดูแย่
9 เดือนค่ะ <laughs> 9 เดือนค่ะ
พี่วิกเตอร์
อืม
นึกว่าหนมอะพี่วิกเตอร์
ของเล่นเน้น
ดี
พี่วิกเตอร์นึกว่าหนม
ของเล่น ของเล่นแน่นไปหมด
พี่วิกเตอร์นึกว่าหนมค่ะ
ของเล่นแน่นไปหมดเลย มีแต่ของแสนดีทั้งนั้นเลย
อืม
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 โอ้ ตาเอ๋
เร็วเร็วเร็วเปิดประตูสิเปิดประตู
ยานี่ลื่น
เปิดประตู จึง
บาสบาส
เดี๋ยวบาด
ชอบจัดเลยเลย
เดี๋ยวบาดปากค่ะ
อุ้ยพี่ทีมาแล้วพี่ทีจะไปไหนแสนดี
นู่นนู่นนู่นพี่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 
พี่ทีอยู่ข้างหลัง แสนดี
นี่นี่
พี่ที
อืมพี่
โอ้ยจะขึ้นจะขึ้น
เอา
ดีก็จะขึ้น
จะขึ้นจะขึ้น
พี่ที
พี่ดีก็จะขึ้น
นู่นนู่นนู่นใครเอ่ยอยู่ข้างหลังโอ้ย
ดมน้อง
เออกะทิดมแสนดี
ดมตูดดมตูดดมตูด
กะท
อืม
ิ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นจะ
น้องเอง
พี่จะดูค่อยๆเดี๋ยวพี่จะ
ว้ายไม่เอาละ
ตายเห็นไหมเอ่ย
อืม
หันตาปิ๊งรัก
อืม
ใช่ไหม เปล่าไม่ใช่
อ้าวพี่ทีขึ้นไปแล้ว
ตามพี่ดีไป
นอนเลยอ่ะ
ตามพี่ดีไปค่ะ
อ้าว
อืม
อ้าวระวังโดนเสาไอ้นี่
อืมตามพี่ดีไป
เออ
ไปเนี่ย
เร็วเร็ว
พี่ดีรอ
จะไป
เร็วเร็ว
น้องอยู่
เล่นด้วยเลยนี่
พี่ที
นี่เหมือนอันนี้แบบอ่ะอย่า
<laughs> กะทิมองน้อง
อันนี้บอกอย่าขึ้นมานะ
พี่บอกว่า
อย่านะทีทีนะ
จะล้มไหมนะพี่บอก
ไม่กำลังกดดันพี่อยู่
วิกเตอร์ไปไหนวิกเตอร์อยู่นี่
อะเนาะ
วิกเตอร์นอนอยู่
กำลังกดดันพี่อยู่ว่าตรงนี้ที่ของพี่
อ๋อ ดุกันดุกัน
อ๋อ เฮ้ย
คุยกันอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
อ่ะขู่พี่กะทิทำไม
แสนดี
กันนี้ต้องขู่สิ
อืม
อ่ะพลิกไปสิคะพลิกไปสิคะเนี่ยพลิกไปอ่ะ
อืม อืม
อ๋อแล้ว
พลิกเดี๋ยวดูเดี๋ยวนะช่วยไปพลิกไปอ่ะพลิกไปอ่ะพลิกอ่ะพลิกจ้าเอ๋
<laughs>
โอ
นี่พี่ จับ้จับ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 
ที่ใครให้มันรู้ซะบ้างที่พี่กะทินะ
นี่เก่งจังเลยอุ้ยอุ้ย เก่งจัง
ระวัง
จับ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 
งำ
อยากให้น้องนะ
ที่จอยไหม
นี่
โอ้ยดูดิเขาพิงเองเลยเขา
อ๋อจะจับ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 
นั่นแหละให้น้องจับ
อื มอืม
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่อยากไอ้อย่างนี้ แค่นี้คือเรา จับจับจิก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จับจิกจับโอ้
ว้าย
ยโอ้ว้าฟาด
ขามันหลอย ขามันหลอยอะค่ะ
ไม่เหลือนะยังไม่เหลือให้น้องจับเฉยๆไม่ต้องเหลือ อืม
อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หมาบ้านนี้เป็นอะไรชอบเลียเดีย
เนี่ย
มาบ้านฉันเหมือนเลียหน้ากิจการไปหมด
<laughs> เป็นการบอกรัก เนาะใช่ไหมครับวิกเตอร์บอกรักใช่ไหมคะ รักกันรักกัน
ดูไม่เลย
ดีเตอร์เบื่อหน่ายมาก
ชอบชอบอยากจับพี่ทีอยากจับพี่ที
เรื่องวะ
ทุกคนมันยืดๆเออจับมันก็ดู
อืม
เออมันก็ดู
อย่าล้างมือด้วยนะคะ ล้างมือด้วยนะโอเคไหม <laughs>
อยาก
แซนดี้
ไปล้างมือ
เล่น
ก็ยืนใช่ค่ะเขายืน
ล้างมือก่อนก็ได้เปียก
ไปล้างมือกันดีกว่า
ล้างมือแล้ว
นี่ค่ะอ๋อล้างมือนุ่นเลยก็ได้ค่ะที่น้ำ <coughs>
ไป
ป้าอ๋อมป้าอ๋อมมาช่วย
ไปล้างมือ
เอา ก็เสร็จโจสิ ไปกินขนมจีนดีกว่า แล้วนะแม่จะไปกินขนมจีนแล้วนะคะทุกคน
เราจะไปกิน
แม่กลับมาจากงานนี่โทรศัพท์ใคร ไปแล้ว กินขนมจีนกันค่ะมาเที่ยวเชียงใหม่เดี๋ยววันที่12 13ปอจะไปร้องเพลงที่เชียงใหม่นะคะ อยู่ที่อะไรนะ ศูนย์การแสดงฮอลล์ที่ใหญ่ๆของเชียงใหม่ค่ะ
ร้อยปีนะ
นา นานาชาติอะไรสักอย่าง
กี่ร้อยปีจำชื่อได้
100 ปีปะ บ๊ายบายไปละ
จำไม่ได้ชื่อกี่ร้อยปี
ไปละค่ะหมิวหมิว เข็มจิไปละค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกินขนมจีนก่อนแม่หิวมากเลยวันนี้แม่กลับมา แม่กินกะหรี่ปั๊บจิ๋วไปคนเดียวน่าจะ30กว่าชิ้น อยู่มาก บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะคะ